เข้าสู่สมาธิกัน เหมือนทุกครั้งที่เคยได้แนะ สำรวจตรวจตราตนเองซะก่อน วันนี้ ทำความดีอะไรไว้ ทำไว้กี่อย่าง ชื่นใจไหม มีความสุขไหม หรือไปทำอะไรที่มันสิ่งที่ไม่ดี เป็นบาปเป็นกรรมใครควร ว่าสิ่งที่เราทำอย่างนี้มันไม่เหมาะมันไม่ดีมันไม่งาม เราจะปรับปรุงแก้ไขใหม่ นับจากนี้จะมีสติ ระลึกรู้ในการกระทำเสมอ เพื่อจะไม่ทำชั่ว ทำแต่ความดี สร้างแต่ความดี บำเพ็ญแต่ความดีแล้วก็เข้าสู่สมาธิ จิตก็จะสงบได้ง่าย พอจิตสงบ ความคิดอ่านผิดถูกชั่วดีมันก็เกิด มันก็จะรู้ว่าเราจะทำอะไร เพื่อมรรคผล เพื่อความสุข เพื่อการดำรงอยู่ ในโลกใบนี้ต่อไป และยิ่งเป็นนักปฏิบัติ จะต้องมีมรรคผลเกิด มีกุศลเกิด สมหวังในสิ่งที่ตั้งไว้ เป็นปณิธานอันแน่วแน่ ถ้าเราปฏิบัติธรรมไม่มี หลักไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์ไม่มีที่หมาย มันก็เสียเวลาเปล่าๆเราต้องตั้ง กฎเกณฑ์ที่หมายของเราไว้ ที่เรามาปฏิบัติ หนึ่งขอให้หวังมีสติ ให้ระลึกรู้การกระทำตนเองว่าต้องไม่ทำชั่วทำแต่ความดี ให้เห็นสัจธรรมโดยถ่องแท้ ถึงความเกิดและดับ และก่อนที่จะดับจะทำอะไร ในการเกิดมาครั้งนี้ วันนั้นบอกเมื่อวานบอกแล้วว่ามันไม่สำคัญว่ารวยหรือจน มันสำคัญที่ความเห็นถูกต้อง ตามสัจธรรมความจริง ถูกต้องตามหลักธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือเปล่า ถ้าทำได้ถูกต้อง ชีวิตมันก็มีความสุข ไม่จำเป็นว่าต้องมีความสุขด้วยเงินทอง แต่มีความสุขด้วยการกระทำความดีของเรา เหมือนองค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวแล้วตามอัตภาพ พอมี พอกินของแต่ละคน ขอให้ทุกคนยืนบนพื้นฐานแห่งความถูกต้อง ยืนบนพื้นฐาน แห่งการดำรงชีวิต แบบผาสุกไม่เบียดเบียนใคร แล้วก็ไม่ทุกข์ร้อนด้วย ไม่ทำชั่วทำแต่ความดีเท่านี้ชีวิต ของเราก็มีความสุขแล้ว ไอ้การที่จะได้ทรัพย์สินเงินทองข้าวของเรื่อง นั่นมันเพราะบุญเก่าบารมีเก่า มันเป็นตามบุญตามอำนาจวาสนาของแต่ละคน ก็มีไป แต่อย่าละลดเลิกการกระทำความดีเสีย เห็นรู้อะไรว่ามันชั่วก็อย่าไปทำมนุษย์เราเนี่ยมันติดอยู่ตรงนี้แหละ รู้ว่าชั่วรู้ว่าเลวรู้ว่าไม่ดีแต่ก็จะทำ รู้ว่าคิดเป็นทุกข์แล้วก็จะคิด อะไรที่เป็นความสุขอะไรที่เป็นบุญกุศลทำแล้ว ชื่นอกชื่นใจไม่ทำ ผัดวันประกันพรุ่งอยากจะทำเหมือนกันผัดก่อน พรุ่งนี้เถอะมะรืนเถอะ เพราะฉะนั้นถึงเตือนว่า จำประโยค สุดท้าย ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเตือนพวกเราไว้ว่าอัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ว่าท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมนี่แหละสำคัญ ปัจฉิมโอวาท การตัดบอกเตือนเวนยสัตว์พุทธบริษัทไว้ เพราะมนุษย์ส่วนใหญ่จะตั้งอยู่ในความประมาท คิดว่าพรุ่งนี้ยังมีมะรืนยังมี เดือนนั้นเดือนนี้ปีนั้นยังอยู่ได้ นี่คือประมาท ถ้าตั้งอยู่ในความไม่ประมาทก็สร้างแต่ความดีสั่งสมแต่ความดี กลัวว่ามันจะตายกลัวว่ามันจะจาก เนี่ยคนอย่างนี้บรรลุมรรคผล และจะเกิดบุญแท้ๆ ตลอดเวลา จะไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ จิตและวิญญาณของเราไม่ได้อยู่เพื่อใครอยู่เพื่อตัวเราเอง ขอทำให้จิตและวิญญาณเราบริสุทธิ์เถอะ ขอบสิ่งที่เป็นกุศลเข้าไว้ สวรรค์พรหมนิพพานไม่ห่างไกลจากเราหรอก จำมือนักปฏิบัติต้องตั้งมั่นอยู่ในการ ทำคุณงามความดีเข้าไว้ การปฏิบัติของเราเนี่ย มีผลมาก เป็นที่สาธุของเทวดา ภูตผีปีศาจใดๆก็ตามเถอะ ปฏิบัติอย่างไรให้ดูตัวเองให้ชัดทุกวัน จงทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ สิ่งใดถ้าหาประโยชน์ไม่ได้ตองแล้วหาประโยชน์ไม่ได้อย่าไปทำ และยิ่งเป็นกรรมอย่าไปสร้าง ดูง่ายๆ ตามหลักข้อปฏิบัติ ของพระยชนยบุคคลแล้ว ปฏิบัติเพื่อไม่ให้มีกิเลสเพื่อให้หมดกิเลส เพื่อถึงความบริสุทธิ์ปรมาจารย์นั่นคือที่สุด ของนักปฏิบัติแล้ว เหมือนเสื้อผ้าผ้าขาวที่สะอาดหมดจดแล้วไม่จำเป็นต้องซักให้มันสะอาดอีกแล้ว มันสะอาดแล้ว ไม่มีสะอาดไปกว่านั้นได้คำว่าสะอาด เหมือนผ้าขาวที่ขาวจนเป็นนวลใหญ่ หรือซักซ้ำซักซากเดี๋ยวก็ขาดละทีนี้ ถ้าเราปฏิบัติธรรมมีสติตลอด เช้ามาไม่ผิดแล้ว เช้าก็มีสติสายก็มีสติกลางวันก็มีสติบ่ายก็มีสติเย็นก็มีสติกลางคืนก่อนหลับก็มีสติ สติที่ระลึกตัวเองอยู่เสมอว่าทำถูกหรือทำผิดดีหรือชั่วบุญหรือบาปคุณหรือโทษ จะไปนรกหรือสวรรค์นี่แหละสำคัญที่สุด เพราะหลับแล้วไม่ตื่นก็ต้องไปดี แม้ตื่นก็ต้องมีความสุข นี่ถึงจะเรียกว่านักปฏิบัติ เรียกว่า จับจิตเราให้อยู่ บังคับจิตเราให้ได้ เท่านี้ จงควบคุมจิตของตนเองนะและทุกอย่างจะดีหมด ดูแลบังคับควบคุมให้เป็นสู่นี้ แนวทางของความถูกต้อง มันจะโกรธเกลียดชังอิจฉาคาแต่คุมมันว่าอย่าอย่างนี้เลวอย่างนี้เลวอย่างนี้ชั่ว อย่างนี้ทำลายตัวเองเหมือนมีไฟเผาผลาญตนเอง แต่ถ้ามันเมตตากรุณา มีความดีกับคนอื่น อันเนี้ยส่งเสริมจิตเข้าไป ทำดีทำถูกทำต้อง และควรอย่างยิ่งที่จะเป็นยชนอายะบุคคล ไม่มีพระยชนใดพระยะ บุคคลใดก็ตามที่จะไปโกรธเกลียดชังใครเขา หรือให้ร้ายคนอื่น หรือหมั่นไส้คนอื่นเบียดเบียนอื่นไม่มีจำตรงนี้ไว้ที นี่คือหลักปฏิบัติใหญ่ๆของการปฏิบัติ คนเราถ้าเป็นยะชนได้มันก็จะเป็นยะบุคคลได้เป็นยะบุคคลได้จะสำเร็จมรรคผลชั้นสูงได้ จะก้าวล่วงพ้นจากโลกียะไปสู่โลกุตระ โดยปริยาย ถ้ายัง3 วันดี4 วันไข้ชั่วบ้างดีบ้าง เจินเนิ่นช้านานไป โอกาสเราก็จะไม่มี ท่านทำหลายทำดีมาแล้ว ดีไปให้ตลอด บอกแล้วว่าดีใช้ได้ไม่ใช้ได้ แต่ ครูบาอาจารย์ผู้อบรมสั่งสอนยังไม่พอใจต้องดีมาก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 ดีขึ้นไป อย่าตั้งอยู่ในความประมาท อย่ามอมเมาด้วยกิเลสและความอยาก อะไรที่เป็นโทษอย่าไปทำอะไรที่มัน เนี่ยเป็นคุณเป็นบุญเป็นกุศลทำเข้าไป ทำให้เต็มกำลังความสามารถเราทุ่มมันลงไปเต็มตัว สุดชีวิตเลย เหมือนการปฏิบัติทุ่มให้สุดชีวิตไปเลย มีหรือมันจะไม่บรรลุธรรม มีหรือมันจะไม่รู้ดีรู้ชั่ว รู้บาปบุญคุณโทษ รู้ควรไม่ควร เจอความดีทำมันความดีตลอด จะเจอความชั่วใดๆหนีมันไกล หนีให้พ้น ไม่ให้มันเกิดขึ้นในขันธสันดานจิตของเรา บอกแล้วว่า อกุศลใด ที่มีอยู่ในสันดานเราต้องกำจัดไปให้หมด อกุศลใดที่ไม่มีอย่าให้มี กุศลใดก็ตามที่เคยมีสันดานรักษาไว้ กุศลใดที่ยังไม่มีทำเข้าไป เนี่ยแยกสองประการนี้ได้เท่านี้ เสร็จทุกคน บรรลุธรรมทั้งนั้น จะเป็นธรรมฝ่ายโลกีอยู่ใน ชนโลกีแห่งความสุขหรือจะเป็นธรรมแห่งโลก กุตระก็ธรรมก็ตาม ที่สุดของความสุขเลย ได้แน่มีแน่สำเร็จแน่ แล้วก็จำเอาไว้ ก่อนนอน พ่อแม่นี่กราบไว้ อย่าขี้เกียจการกราบพระรัตนตรัยหรือกราบบิดรมารดาครูบาอาจารย์เป็นอันขาด นักปฏิบัติจำไว้เลยทีเดียวนี่คือสิ่งเทวดาส่งเสริม สรรเสริญเยินยอสรรเสริญบูชา ยกย่อง บางคนนี่ ไม่เอา จะกราบพระ กราบที่หมอนก็ไม่เอา กราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่เอานะ จะนอนอย่างเดียวบางวันก็กราบบางวันก็ไม่กราบ จำไว้ว่าทำให้เป็นนิสัยเถอะเรา ตื่นมาตอนเช้าอยากบริโภคอาหารอย่างไร เราพอใจสนองกิเลสตนเองแค่นั้น เวลานอนก็พยายามทำสิ่งที่มันเป็นบุญเข้าไว้ มันจะเป็นความอิ่มใจสุขใจตลอด มันเป็นตัวสอนเป็นตัวที่ให้เกิดสามัญสำนึก แห่งเราผู้ปฏิบัติตลอดเวลาทีเดียว คนเราลองได้ทำความดีแล้วเนี่ย ไอ้จิตที่มันจะตกต่ำไปทำชั่วเนี่ยมันยากแสนยาก ลองได้ขยันทำความดี นอนก็ยังจะทำระลึกถึง อุปการะคุณ ของคนอื่นๆที่ให้ไว้กับเรานี่คนดี ถ้าคนไม่ดีมันไม่นึกถึงคนอื่นหรอก มันจะคิดแต่ความอิจฉาอาฆาตพยาบาทจองเวรหมั่นไส้เบียดเบียน เอารัดเอาเปรียบคนอื่นคิดที่จะเอาเปรียบคนอื่น ไอ้คนที่คิดจะให้เนี่ย คนชั่วมันไม่คิดอ่ะ คนดีเนี่ยมันคิดแต่ที่จะให้ ที่จะส่งเสริม ให้คนอื่นได้ความสุขความสำเร็จ ยินดีคนอื่นที่ประสบความสำเร็จ เนี่ยสิ่งเหล่านี้นึกบอก เราอย่าประมาทอย่ามองข้าม การกราบพระ3 ครั้ง 5 ครั้งอะไรก็ตามโบราณกาลครูบาอาจารย์พ่อแม่ เราสอนมานักหนา มันเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งเป็นตัวชักจูงจิต ให้ไปสู่ความดี อีกอย่างหนึ่ง ที่ให้มองตนเองในการกระทำคนต้องมองทุก อย่างที่เกิดขึ้นกับตนเองเวลารู้หิวนั่นเป็นยังไง เวลาอิ่มมันเป็นยังไง เวลาที่ถูกคนอื่นด่าเป็นยังไงเวลาที่ถูกคนอื่นสรรเสริญมันเป็นยังไง การเอาเปรียบคนอื่นคือการให้คนอื่นมันเป็นยังไง เนี่ยต้องสำรวจตัวเองอยู่เสมอ มันจะได้รู้ถูกรู้ผิดรู้ดีรู้ชั่วรู้บุญรู้บาป ตลอดเวลา ศิษย์ก็จะก้าวหน้า ศิษย์ก็จะเกิดปัญญา ที่ครูบาอาจารย์พยายามพร่ำอบรมสั่งสอนชี้แนะนำ ทำเป็นตัวอย่างให้ดูเสมอ มาบางครั้งเหน็ดเหนื่อยรับแขกเหนื่อย แขกมาก็ต้องสงเคราะห์ให้เขามีความสุข จะบอกว่าเลิกละไม่เอาละไม่รับละไปเถอะไม่เอาละทำไม่ได้ ต้องให้เขามีความสุข และเราสุขยิ่งกว่า เหมือนง่ายเราเห็นคนอื่นที่ยิ้มแย้มแจ่มใส แม้เราจะมีอารมณ์อย่างไรที่มันไม่พอใจนะมันก็ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขมากขึ้น กับเห็นคนที่ หน้าบึ้งหน้าบูดหน้าเงาหน้างอมีทุกข์เนี่ยเราจะสุขได้อย่างไร เราอยากได้ความสุขฉะนั้นคนอื่นเขาก็อยากได้ความสุขฉะนั้น จึงสอนทุกคนว่าให้รู้เป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมกันเข้าไว้ เราจะเกิดมาจาก แห่งหนตำบลใดแหล่งไหนก็ตาม เราจะมองหน้ากันมาเท่าไหร่เดี๋ยวก็ต้องตายจากกันไป มันเกิดขึ้นตั้งอยู่เหมือนกันหมด ประโยชน์ของนักปฏิบัติที่จะพึงได้ คือให้รู้ดีรู้ชั่ว บาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์พรหมนิพพานเข้าไว้ทำอย่างไร มันไปดีทำอย่างไรมันไปไม่ดี เนี่ยรู้เท่านี้ นักปฏิบัติ ไปสุดกูเลย จิตมันถอดถอนอุปทานการยึดมั่นถือมั่นทั้งหลายทั้งปวงเลยขอให้เรารู้ลงไปให้ลึกรู้ลงไปจริงถึงบอกว่าทุกคนต้องวิตกวิจารตลอดเวลา ที่ลมหายใจเข้าออก คือใคร่ครวญตลอด ก็ทำดีทำชั่วอย่างไรต้องทำอย่างไรพรุ่งนี้ทำอย่างไรละอย่างไรเลิกอย่างไร ครูบาอาจารย์ท่านสอนว่า เวลาปฏิบัติแล้วใจสว่าง ใจเจิดจ้าใจค่อยๆสว่างเป็นแสงสว่างเกิดมีความรู้สึกขึ้นในภายในแห่งลึกของผู้ปฏิบัติในใจ นั่นหมาย บุคคลเหล่านั้นได้รู้ถึงบาปบุญคุณโทษแล้ว พึงถอนอุปทานจากกรรมทั้งหลาย พึงยินดีในกุศลที่ตนเองสร้าง พึงไม่มีอกุศลในจิตอีกแล้ว จิตมันถึงจะสว่างจิตมันถึงจะสะอาดจิตมันถึงจะเกิดปะภัสสร มันถึงจะเกิดตะการคือความงาม แห่งกุศลผลบุญ ท่านทั้งหลายมี แต่ยังไม่เพียงพอ ทำให้ดีทำต่อไป ความสมบูรณ์พูนสุข แห่งมรรคผลจะค่อยๆเกิดขึ้น ตามความจริงที่เราได้กระทำและปรากฏ ปลูกข้าวได้ข้าวปลูกถั่วได้ถั่ว ปลูกต้นไม้ที่ไหนได้เช่นนั้นทำความดีต้องมีผลทำไว้เถอะ